สวัสดีครับสื่อคนด้วยนะครับผมผมเนทนะครับก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนแต่งปืน เอ็ม โฟร์ LMG กันนะครับในรูปแบบของสายบุกนะครับผมซึ่งมันก็ค่อนข้างจะเป็นปืนที่ใช้งานได้หลากหลายมากเลยนะครับตัว เอ็ม โฟร์ LMG นะครับผมซึ่งมันจะแต่งยังไงนั้นเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับเพียงก็ของชิ้นแรกนะครับที่ผมแนะนำจะให้แต่งนะคือลำกล้องปืนนะครับผม ผมแนะนำเป็น Ultra Light Barrel นะครับ เอ็ม ไอ พี Ultra Light Barrel นะเพื่อที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงไปถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อย่างที่ สอง คือเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่มา ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อย่างที่ สาม คือความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งก็เพิ่มขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ผมเรียกได้ว่านิดนึงดีกว่าไม่มีนะครับ ซึ่งการที่ติด Ultra Light Barrel อันนี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวปืน เอ็ม โฟร์ LMG นะครับผมสามารถมาเล่นสายบุกได้มันขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับผม ส่วนข้อเสียเนี่ยคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับมันจะค่อนข้างลดลงไปเยอะอยู่นะครับผม แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นสายบุกอยู่แล้วเนี่ยความแม่นยำเมื่อเล็งยิงก็เลยไม่ได้ส่งผลอะไรกับเรามากเท่าไหร่นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือแรงดีดแนวตั้งนะครับมันจะเพิ่มขึ้นมา ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งมันก็ไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่นะครับแต่แต่ว่าความแม่นยำเมื่อเล็งยิงกับแรงดีดแนวตั้งเนี่ยมันไม่ส่งผลกับเราก็จริงนะครับแต่การที่ลดพวกมันไว้เนี่ยก็ไม่เสียหายนะครับลดพวกมันไว้ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าการบุกของเรานะครับผมบางทีเราก็ต้องมีโอกาสที่ยิงศัตรูในระยะไกลใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงกับลดแรงแนวตั้งไปมันก็ส่งผลเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากลำกล้องปืนนะจะเป็นในส่วนของใต้ลำกล้องนะครับผมแนะนำเป็น Strike Force Grip นะครับผมเพื่อที่หนึ่งจะลดแรงเดี่ยวตั้งนะครับสองก็คือเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงให้คืนกลับมานั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับสายบุกนะครับแรงแนวตั้งเนี่ยมันจะส่งผลเยอะกว่าความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันก็น่าจะคุ้มมากๆเลยนะครับส่วนข้อเสียเนี่ยคือความเร็วเคลื่อนที่นะครับผมมันจะลดลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ได้กำไรจากที่การติดตั้งอุปกรณ์ชิ้นแรกไปตะกี้มา ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับเท่ากับว่าตอนนี้เราก็ได้ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มมาฟรีๆ สี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ดีนะครับผมส่วนความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งนะครับเราติดลบก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยได้ส่งผลอะไรมากนะครับผมในเรื่องของความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ต้องไปใส่ใจมันมากเท่าไหร่นะครับผมโอเคนะครับของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถัดจากใต้ลำกล้องนะ จะเป็นในส่วนของพันท้ายนะครับ พันท้ายนะครับผมแนะนำเป็น วาย เค เอ็ม Combat Stock นะครับผมเพื่อที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงลงไปอีกนั่นเองนะครับผมโดยลดไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโดยข้อเสียของมันเนี่ยคือเพิ่มแรงแนวตั้งกับแนวนอนมาอย่างละ สามจุดสอง นะฮะก็เรียกได้ว่า อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับผมไม่ได้ดีดเยอะเท่าไหร่นะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือลดความแม่นยำเมื่อเล็งยิงไปด้วยนะครับแต่ว่าความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยผมก็อธิบายแล้วเนาะว่าสำหรับสายบุกเนี่ยความแม่นยำเมื่อเล็งยิงมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับผมของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากพันท้ายนะจะเป็นในส่วนของแมกกาซีนนะครับผมแมกกาซีนนะครับผมแนะนำเป็น สี่สิบ เหลา Light Reload นะครับผมซึ่งการติดตั้งแมกกาซีนอันนี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวปืน เอ็ม โฟร์ LMG นะครับผมเป็นเหมือน เอ อาร์ กระบอกหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่าหนึ่งคือมันจะลดระยะเวลาเล็งยิงไปอีก สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ อย่างที่สองคือเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่มา แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อย่างที่สามคือระยะเวลา reload ลดลงไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดีงามมากๆนะฮะ แต่ข้อเสียก็คือความจุ magazine เนี่ยลดลงไป หกสิบ นัดนั่นเองนะครับผม ซึ่งถามว่าคุ้มไหมผมบอกตรงว่าถ้าเล่นสายบุกเนี่ยคุ้มมากๆนะครับผมติดตั้งเลยนะครับ เป็นอะไรที่เป็น magazine ที่ดีงามมากๆเลยนะฮะ ดีต้องบอกต่อนะครับ ของแต่งชิ้นสุดท้ายนะฮะถัดจาก magazine นะ อันนี้เนี่ยถ้าสมมติใครจะติดกล้องเล็งนะครับ ก็ติดตั้งกล้องเล็งเลยนะฮะ แต่ถ้าสมมติใครไม่ติดตั้งกล้องเล็งเนี่ย ผมให้ท่านผู้ชมเลือกอยู่สองอย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือ perk นะครับผมสำหรับใครที่ชอบบุกแบบต่อเนื่องเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ติดตั้ง Sleight of Hand ไปด้วยนะครับผม เพื่อที่จะลดระยะเวลา reload ลงไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เรียกได้ว่ายิงต่อเนื่องมากๆนะผม ยิงเสร็จ reload ยิงเสร็จ reload ยิงเสร็จ reload โอ้ย ฟินนะครับ ผมเชื่อผมเลยนะฮะ แต่ถ้าสมมติท่านผู้ชมเนี่ยรู้สึกว่าความเร็ว reload ของมันนะครับ มันลดลงมาเยอะอยู่แล้ว ก็ค่อนข้างจะโอเคในระดับหนึ่งไม่จำเป็นจะต้องไปลดอีกนะฮะ ก็ให้ถอด perk ออกนะครับผม แล้วก็ไปติดตั้งเลเซอร์แทนนะครับ แนะนำเป็น โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นั่นเองนะครับผม เพื่อที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงเข้าไปอีกนั่นเองนะฮะ แล้วอย่างที่สองก็คือเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงให้คืนมาอีกด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยนะฮะ ปิ้ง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 เลยนะครับผม โดยมีข้อเสียแค่เลเซอร์ช่วยเล็งนะครับ ซึ่งผมก็บอกทุกคลิปเลยเนาะว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะครับ ติดตั้งได้เลยนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมค่อนข้างจะเชียร์ perk Sleight of Hand นะครับ เพราะมันค่อนข้างจะทำให้การยิงของเราเนี่ยต่อเนื่องมากๆเลยนะครับผมโอเคนะ ก็ตอนนี้ครบทั้ง ห้า ชิ้นแล้วนะครับผมต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ gameplay แล้วเนาะก็ไปดูกันดีกว่านะครับว่าพอเอาไปใช้จริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปดูกันเลยนะเพียงโอเคครับผมก็ตอนนี้อยู่ในโหมด Free for All ด่านโดมนะครับผมก็ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะได้โหมด Free for All เลยนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับแต่ผมเชื่อว่าจบไวแน่นอนนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยน่าจะมีต่ออีกตาหนึ่งนะครับโอเคครับโอเคครับผมโอเคครับ
Recon ready for deployment. Sentry gun ready to deploy. SAM turret ready for deployment. Friendly sentry gun deployed.
โอเคครับผมอุ้ยโอเคยิงโดนระเบิดเลยเนาะเอ้าอ้าวมาตายอย่างนี้แทนเฉยเลยนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับเปิด ยู เอ วี ไปเนาะนี่แน่โอ้โหพลาดไปนิดเดียวเองนะครับผมโอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคครับผม เฮ้ย ผมโดนแย่งว่ะ นี่แน่ อุ๊ย อุ๊ย ใครยิง นี่แน่ อุ๊ย มาอีกคนนึง เนี่ยนะฮะ คือถ้าสมมติเราเอา Sleight of Hand มาเนี่ย มันจะทำให้เราแบบบวกได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับผม นี่ ศพสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โห ชิวๆไปนะครับ ที่หนึ่งเนาะ แน่เนี่ยฮะ เห็นไหม มัน reload ไวมากเลยนะฮะ พร้อมบวกแบบพร้อมบวกอีกรอบนึงเลยนะครับผม โอเคครับผมก็มาต่อในโหมด Domination Shipment นะครับ นี่แน่ นี่แน่ โอเคครับผม อุ้ย นี่แน่ เดี๋ยวนะครับ เหมือนมีคนเข้าร่วมมา ฝั่งศัตรูหรือเปล่า <laughs> เหมือน เหมือนจะมีคนเข้าร่วมฝั่งศัตรูมานะครับผม แหม สุดยอดเลย โอเคครับ นี่นะครับ คือการที่ซูมไวมันค่อนข้างจะดีมากๆเลยเนาะ อุ้ย ศัตรู โอเคครับ โอเคครับผม โอเคฮะ เข้ามาทั้งสองฝั่งแล้ว มันแล้วนะฮะ จังหวะนี้ต้องมันแล้วแหละ โอ้โห ตัว โอ้โห คนไฟลุกนะครับผม สุดยอดเลยนะครับ จังหวะดีงามมากนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับ จังหวะนี้ เฮ้ย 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 ศัตรูจะยึดบีนะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ อุ้ย โอ้โห โดน เอ็ม เค ทู สอยนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับ เรายังมีจังหวะอีกหลายจังหวะนะครับผม อย่าหัวร้อนนะครับ เขาเรียกว่าไงเนี่ยฮะ เวลาเล่นอย่าหัวร้อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราหัวร้อนเนี่ย อ่า สมาธิ โอเค ไม่หัวร้อน ไม่หัวร้อน ไม่หัวร้อนนะครับ ไม่หัวร้อน <laughs> ไม่หัวร้อน <laughs> อ้าว โอเคฮะ คือตอนนี้ผมจับได้แล้วว่าเขาจะชอบเล่นอยู่จุดเดียวเลยนะครับผม ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค คราวนี้ข้อเสียของคราวนี้คือจังหวะนี้คือศัตรูเนี่ยสามารถคุมซ้ายขวาได้นี่จะแย่มากนะครับผม แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าศัตรูเขามาจากฝั่งนั้นตลอดเลยนะครับผม โอเค ยึดบีคืนได้แล้วนะฮะ โอ้ ใช้สไนป์เก่งมากเลยนะฮะฝั่งนั้น โอเคครับผม แล้วผมมาดักตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับผม reload แล้วก็ อู้ โอเคครับ โอ้ เห็นแล้วแหละนะครับ คือกะไว้อยู่แล้วแหละว่าต้องมาแต่แบบศัตรูโผล่มาเรื่อยๆนะครับ ผมก็เลยทำอะไรไม่ได้เนาะ ก็เลยต้องยิงศัตรูก่อนนะครับผมค่อยไปโฟกัสตรงนู้นนะครับ มันครับมันมันมาก เดี๋ยวนะฮะ เปิดมาด้วย ยู เอ วี ก่อนเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ป้องกันไอ้นี่ไปนะครับผม โอเค เพื่อนสโลว์ให้นะฮะ ดีงามมากเลย โอ้โห ได้เลยนะครับ ได้เลย จัดให้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนมากเนาะ นี่เนี่ย ใช้บ้างนะฮะ ใช้บ้าง นี่เนี่ย นั่นแน่ อุ๊ย เล่นแท็กติกนะ เล่นแท็กติก <laughs> เล่นแท็กติกนะครับผม ลงบ้างนะครับผม นั่งยองบ้างเป็นจังหวะจังหวะนะครับ โอเคครับ โอ้ เจ็บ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  <laughs> คือถ้าสมมติใครเล่นในคอมนะฮะ จะมีปัญหาแบบผมคือ ถ้าสมมติว่าอยู่ใกล้พวกอุปกรณ์พวกนี้มันจะมีปัญหาหมดเลยนะครับ มันจะขึ้นให้เก็บนะครับผม มันจะไม่ให้ยิงต่อนะฮะ แบบบังคับเลยนะครับผม โอเคครับ ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับผม นี่นะ <laughs> เปลี่ยนมุมบ้างนะครับ เปลี่ยนมุมบ้าง คนที่เล่นสไนต้องมีงงบ้างนะครับ ผมเจอเปลี่ยนมุมแบบนี้ โอ้โห Sentry โอ้โห ตะกี้อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าอยู่ใกล้พวกป้อมปืนอะไรอย่างเงี้ย มันยิงไม่ได้นะครับผม น่าจะเฉพาะคนที่เล่นในเกมลูปมั้งฮะ แต่ว่า วิโต้ ไม่เป็นไรนะครับ มีอะไรใช้หมดเลยนะฮะ ชนะแล้วนะครับผม โอเค ก็ตานี้เป็นตาที่มันพอควรอยู่เหมือนกันนะครับ โอ้โห คนสุดท้ายด้วย อี เอ็ม พี แล้วก็ เฟียบ เปรี้ยง สุดยอดนะฮะ ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับในส่วนของ gameplay เนาะ ก็จะเห็นได้ว่า เอ็ม โฟร์ แอล เอ็ม จี เนี่ยเป็นปืนที่ค่อนข้างจะใช้งานได้มันมากๆเลยนะฮะ บุกมันมากๆ เพราะว่าจำนวนกระสุนแล้วก็ความไวในการ reload เนาะ แต่ว่าข้อเสียเพียงอย่างเดียวของมันเนี่ยคือ damage ของมันไม่ได้จัดมากนะผม คือมันเป็นสายยิงเรื่อยๆนะครับ ด้วยความที่มันเป็นยิงเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็เลยเป็นข้อเสียได้เหมือนกันนะครับ คือถ้าสมมติเจอปืนหนักๆเนี่ยก็อาจจะแพ้ได้นะครับผม โอเคเนาะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปแต่งกันดูนะครับผม แล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันเนาะว่าเอาไปใช้แล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับ ผมอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเจอใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายนะ adios เพียง
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬのにと目を伏せた。